ไข่พัทลุงวศูนย์ศูนย์แปด จากพัทลุงแจ้งไข่พัทลุงทุกสถานี วยี่สิบสี่ยี่สิบศูนย์พัทลุงวสี่ตรวจสอบวสิบหกเหตุการณ์และนำเลขานผู้รับ จากพัทลุงแจ้งวสามแจ้งไข่พัทลุงทุกสถานีวยี่สิบสี่ยี่สิบศูนย์พัทลุงวสี่ตรวจสอบวสิบหกเหตุการณ์และนำเลขานผู้รับ ขออนุญาตขายข้างเคียงสักครู่จากพัทลุงสิบเก้าห้าเก้า กองสืบพัทลุงวสองวสิบหกเหตุการณ์และนำเลขานผู้รับเปลี่ยน
กองสืบวสิบหกเหตุการณ์ปกติดาบตำรวจเสถียรเปลี่ยน
สับกองสืบวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจเสถียรชัยวัฒน์เปลี่ยน สับชัยวัฒน์วสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจเอกชนะเขาใจสนเปลี่ยน
เขาจะสนว่าสิบหกสี่ปกติสิบตำรวจเอกสุภชัยเปลี่ยน
สับเขาใจสนวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติสิบตำรวจเอกสุภชัยควรขนุนเปลี่ยน
วันที่หกสี่จับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับคดีลักทรัพย์นายจ้างหนึ่งรายหนึ่งคน ได้รับคำร้องทุกข์พรบอาวุธปืนหนึ่งรายยังไม่จับกุมดาบตำรวจธีรพงศ์
สับควนขนุนวสิบหกสี่จับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดพัทลุงคดีลักทรัพย์นายจ้างหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน และรับคำร้องทุกข์พรบอาวุธปืนหนึ่งรายยังไม่จับกุมดาบตำรวจธีรพงศ์ป่าบอนเปลี่ยน
ป่าบอนวสิบหกสี่การปกติดาบตำรวจอนุกูล
สับป่าบอนวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจอนุกูลตามโหมดเปลี่ยน
ตำรวจวัดหกสี่ปกติร้อยตำรวจเอกสุนทรเปลี่ยน
สับตำรวจวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจเอกสุนทร ป่าพยอมเปลี่ยน
ป่าพยอมวสิบหก สี่การปกติดาบตำรวจวิจัยเปลี่ยน
สับป่าพยอมวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจวิชัย บรรพตเปลี่ยน
บรรพตรสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจบุญโชติ
สับบรรพตวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจบุญโชติทะเลน้อยเปลี่ยน
ทะเลน้อยวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจโทพยัคฆ์
สับทะเลน้อยวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจโทพยัต บางแก้วเปลี่ยน
บางแก้ววอสิบหกสี่จับกุมพรบยาเสพติดชนิดยาบ้าและเสพสารเสพติดหนึ่งรายผู้ต้องหาสองคนของกลางยาบ้าเก้าสิบสามเม็ดสิบตำรวจเอกกฤษณะ
สับบางแก้ววสิบหกสี่จับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดยาบ้าหนึ่งรายผู้ต้องหาสองคนของกลางยาบ้าเก้าสิบสามเม็ดสิบตำรวจเอกกฤษณะ คงราเปลี่ยน
สงขลาวสิบหกสี่จับกุมเสพสารเสพติดอีกหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคนสิบตำรวจเอกกฤษดาเปลี่ยน
สับคงราว่าสิบหกสี่จับกุมผู้ต้องหาเสพสารเสพติดหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคนสิบตำรวจเอกเจษฎา นครินทร์เปลี่ยน
นักเรียนวสิบหกทีจับกุมผู้ต้องหา ร่วมกันฉ้อโกงทรัพย์หนึ่งรายผู้ต้องหาสองคน ร้อยตำรวจเอกบุญเกียรติ
สับนครินทร์ว่าสิบหกสี่จับกุมผู้ต้องหาคดีฉ้อโกงทรัพย์หนึ่งรายผู้ต้องหาสองคนร้อยตำรวจเอกบุญเกียรติ นาคยาตเปลี่ยน
นักยานมสิบหกสี่ปกติดาบตำรวจสุรการเปลี่ยน
สับนักยาตวัดสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจสุรการ ปากประยูนเปลี่ยน
ปากประยุนวสิบหกสี่ปกติร้อยตำรวจเอกสุเชษฐ์
สับปากประยูนวัดสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจเอกสุเชษฐ์โคกเชงายเปลี่ยน
โคกชัยวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจตรีเอกพลเป็น
สับโคกเชงายวัดสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจตรีเอกพล ลำปำเปลี่ยน
ลำปำวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจตรีถาวรเปลี่ยน
สับลำปำวัดสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจตรีถาวรนางคำเปลี่ยน สับนางคำวัดสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจชำนาญ จากพัทลุงเรียนผู้บังคับบัญชาเพื่อทราบผลการวสี่ตรวจสอบวที่หกเหตุการณ์และนำเลขานผู้รับในข่ายพัทลุง วัง สิบสองศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบสองยี่สิบศูนย์ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พัทลุงสามารถติดต่อสื่อสารกับทุกสถานีได้ได้รับรายงานเหตุการณ์และผลการจับกุมดังนี้ ควนขนุนจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดพัทลุงคดีลักทรัพย์นายจ้างหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน และรับคำร้องทุกข์พรบ อาวุธปืนหนึ่งรายยังไม่มีการจับกุม บางแก้วจับกุมผู้ต้องหาพรบยาเสพติดชนิดยาบ้าหนึ่งรายผู้ต้องหาสองคนของกลางยาบ้าเก้าสิบสามเม็ด กงหราจับกุมผู้ต้องหาเสพสารเสพติดหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน และนครินทร์จับกุมผู้ต้องหาคดีฉ้อโกงทรัพย์หนึ่งรายผู้ต้องหาสองคนสปอื่นๆรับแจ้งรายงานเหตุการณ์ทั่วไปปกติ จากพัทลุงแจ้งพัทลุงหกเพื่อทราบเปลี่ยน จากพัทลุงแจ้งพัทลุงห้าเพื่อทราบเปลี่ยน จากพัทลุงแจ้งพัทลุงสี่เพื่อทราบเปลี่ยน จากพัทลุงแจ้งพัทลุงสามเพื่อทราบเปลี่ยน จากพัทลุงแจ้งพัทลุงสองเพื่อทราบเปลี่ยน จากพัทลุงแจ้งพัทลุงหนึ่งเพื่อทราบเปลี่ยน จากพัทลุงเลือกวันสิบหกเหตุการณ์และนำเลขาผู้รับพัทลุงดาบตำรวจยุทธการเกตองวัดสี่เวรวิทยุสื่อสาร ขอบคุณในข่ายขอบคุณข่ายข้างเคียง พัทลุงเลือกวันสิบหกจากพัทลุงยี่สิบศูนย์ห้า